มาดูความโสโครกกับข่าวนี้จำอังคณาลีละไพจิตรได้ใช่ไหมครับที่บอกว่าการรวมของเยาวชนผู้ชายเนี่ยก็ดูดีนะ แต่ถ้าให้ดีน่าจะมีเยาวชนผู้หญิงด้วยอังคณาลีละไพจิตรอดีตกรรมการสิทธิ์ภรรยาของนายสมชายลีละไพจิตรที่ถูกอุ้มหาย ออกมาทุกครั้งเวลาเจ้าหน้าที่วิสามัญโจรใต้ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ให้โจรใต้แต่เวลาเจ้าหน้าที่ตายมันหายหัวไปไหน วันนี้มันออกมาอีกแล้วครับท่าน หลังจากที่แม่ทัพภาคสี่ตั้งคณะทำงาน ที่จะสะสางเรื่องนี้อังคณาออกมาครับท่าน หลังจากไม่รู้ไปอยู่ไหน ผมไม่อยากจะพูดมากกับยายคนนี้เพราะเป็นผู้หญิง แต่ดูพฤติกรรมดูแล้วเนี่ยเป็นกรรมการสิทธิ์ที่ปกป้องโจรใต้ตลอดวันนี้อังคณาออกมาแล้วครับ พอรู้ว่าแม่ทัพภาคสี่ตั้งคณะทำงานตรวจสอบเรื่อง การแต่งกายมาลายูในหาดวาสุกรีกับการ์ดเกม วันนี้ข่าวอิสราเช่นเดิมครับศูนย์ข่าวภาคใต้ นักสิทธิฮือค้านตั้งคณะทำงานตรวจสอบบิดเบือนประวัติศาสตร์ นักสิทธิฮือค้านครับค้านครับ ค้านเหมือนเดิมจำได้ไหมครับมีอยู่ครั้งหนึ่งที่กองปราบออกมาจะตรวจสอบประวัตินักศึกษามุสลิม ทุกสถานศึกษาที่กรุงเทพจำได้กันไหมตอนนั้นอปปส.ไปให้กำลังใจกองปราบว่าให้ทำเลย ไอ้นักศึกษาเหล่านั้นก็เข้าไปในสภาไปหาสสมุสลิม รวมทั้งพรรคก้าวไกล ไอ้พรรคก้าวไกล และสสมุสลิมก็ออกมาปกป้องนักศึกษามุสลิมว่า กองปราบไม่เป็นธรรมทำไมตรวจเฉพาะนักศึกษามุสลิม กองปราบก็เลยถอยครับตอนนั้น มาอีกแล้วครับตอนนี้แม่ทัพภาคสี่ตั้งคณะทำงาน จะตรวจสอบเหตุการณ์เยาวชนเปอร์บูดอกับการ์ดเกม กรรมการสิทธิ์มาอีกแล้วครับกับนักสิทธิมนุษยชนฮือค้านตั้งคณะทำงานตรวจสอบบิดเบือนประวัติศาสตร์มึงค้านทำไม ใครค้านบ้างครับทุกท่าน หนึ่งอังคณาลีลาไพจิตรฟังดูนะครับอังคณาแนะการค้นหาความจริงทางประวัติศาสตร์ประชาชนต้องมีส่วนร่วม ชี้การฟ้องภาคประชาสังคมเข้าข่ายฟ้องปิดปากนั่น มีเหตุผลเหลือเกิน อังคณาแนะการค้นหาความจริงทางประวัติศาสตร์ประชาชนต้องมีส่วนร่วมชี้การฟ้องภาคประชาสังคมเข้าข่ายฟ้องปิดปากดูมัน ด้านเลขาธิการพรรคประชาชาติคือทวีสอดส่องนี่ครับทวีสอดส่องระบุตั้งคณะทำงานตรวจสอบแต่งชุดมาลายูสวนทางรัฐธรรมนูญที่กำหนด สวนทางรัฐธรรมนูญที่กำหนดให้รัฐต้องส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นแต่งชุดมาลายูและมีธง BRN มาโบกเนี่ยทวีว่าไงล่ะอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นเหรอทวี ที่เขาตรวจสอบเพราะมันมีธง BRN มาอยู่ในวันนั้น ธง BRN มาจากไหนทวีสอดส่องวันนออารีเพ็ญ นี่สองคนแล้วนะครับสองคนแล้ว นักสิทธิทั้งอังคณา ทั้งทวีสอดส่องในฐานะเลขาธิการพรรคประชาชาติ เอาเรื่องรัฐธรรมนูญมาอ้างทวีสอดส่อง แล้ว BRN มันอยู่ในรัฐธรรมนูญไหมทวี